สวัสดีครับ พบกับ HiddenAyutthaya ครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกาะเมืองครับ อยู่ที่วัดร้างเล็กๆแห่งหนึ่ง ริมคลองฉากไกลใหญ่ หรือที่เรียกกันว่าคลองท่อนะครับ วัดนี้มีชื่อว่าวัดเจ้าพราหมณ์ครับ วัดเจ้าพราหมณ์เนี่ยวันนี้ผมก็มีประเด็นเกี่ยวกับวัดนี้มาคุยกันนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่มีความเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นเลยนะครับ แล้วก็มีความเป็นศิลปะแบบเขมรค่อนข้างเยอะ นะครับ ที่สำคัญ ที่ผมมีประเด็นจะมาคุยในวันนี้เพราะว่าวัดนี้นะครับ มันอยู่ในเอกสารของชาวต่างชาติที่พูดถึงวัดเจ้าพราหมณ์นี้ไว้นะครับในช่วงปลายอยุธยาเลย วัดเจ้าพราหมณ์เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมคลองท่อฝั่งตะวันตก ค่อนลงมาทางทิศใต้ของเกาะเมือง จากข้อมูลของกรมศิลปากรที่ได้ดำเนินการขุดแต่งเมื่อปีพุทธศักราช 2534 กล่าวได้ว่าโบราณสถานของวัดเจ้าพราหมณ์ประกอบไปด้วยปรางประธานแบบเขมร ตั้งบนฐานที่ก่ออิฐเรียงอยู่บนแนวฐานล่างที่ก่อด้วยศิลาแลง สันนิษฐานว่ามีอายุการสร้างย้อนกลับไปถึงสมัยอยุธยาตอนต้น ศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุล ได้ทรงให้ความเห็นว่าที่นี่อาจเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู เนื่องจากมีการขุดพบเทวรูป เช่น ชิ้นส่วนต้นพระพาหาด้านซ้ายของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมี อายุราวพุทธศตวรรษที่ 18 ซึ่งมีลักษณะเดียวกันกับที่พบที่ปราสาทเมืองสิงห์และโบราณสถานสระโกสินารายณ์จังหวัดราชบุรี ทั้งยังพบประติมากรรมสำริดรูปพระลักษมีที่บริเวณด้านหน้าองค์ปรางขนาดสูง 5.9 เซนติเมตร ฐานกว้าง 2 เซนติเมตร ศิลปะอินเดียใต้สมัยราชวงศ์โจระ อายุราวพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 19 องค์ประกอบของอาคารมีวิหารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตัวอาคารนี้มีลักษณะที่แปลก กล่าวคือส่วนประกอบของแท่นรูปเคารพด้านในอาคาร มีลักษณะของฐานที่เชื่อมเข้าไปถึงห้องครรภคฤหัสถ์ของปราง และเมื่อพิจารณาถึงโครงสร้างฐานอาคาร จะเห็นได้ว่าตัวอาคารนั้นเชื่อมต่อติดกันกับปรางประธาน นะครับเมื่อเรามาดูองค์ประกอบนะครับเราก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับจะเริ่มจากกำแพงแก้วครับ ซึ่งเป็นกำแพงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับล้อมรอบ ตัววัดเอาไว้นะครับและเมื่อเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะเป็นอาคารครับ อาคารนี้นะครับจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของคลองท่อหรือคลองฉากไกใหญ่ แล้วก็ด้านในนะครับ ก็จะเป็นอาคารครับที่มีมุกยื่นออกมาด้วย ตรงนี้นะครับ เราคาดกันว่าน่าจะเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดูนะครับ และตรงนี้ทำแปลกออกไป จากวัดพุทธนะครับ เดิมทีเนี่ยตรงนี้มันควรจะเป็นแท่นนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นตำแหน่งของฐานชุกชีในวัดพุทธนะครับแต่ตรงนี้เขากลับทำเป็นแท่นนะครับแล้วก็บนแท่นเนี่ยก็จะมีบันได ขึ้นไปนะครับ แล้วบันไดเนี้ย ก็จะนำพาเราไปสู่ห้องคันคฤหะของปรางครับ นี่นะครับพอขึ้นบันไดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องว่างที่อยู่ตรงกลางก่อนนะครับ แล้วก็ พอลงไปเนี่ยนะครับก็จะมีบันได อีกขั้นหนึ่งนะครับซึ่ง จะเข้าไปในห้องคันคฤหะของพระปรางครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่า ตรงกลางในห้องคันคฤหัสถ์เนี่ยนะครับก็จะเป็นที่ที่ประดิษฐานของรูปเคารพในศาสนาฮินดูนะครับ เวลาพราหมณ์ที่เขาทำพิธีนะครับ เขาก็จะเดินเข้ามาในนี้นะครับแล้วก็ทำพิธีกรรมบางอย่างที่เป็นการถวายแด่องค์พระพุทธรูปครับ นะครับก็เอาเป็นว่าตรงนี้น่าจะเป็นห้องสำคัญ นะครับห้องสำคัญที่เขามีการทำพิธีนะครับแล้วก็จะมีการอาจจะมีการอัญเชิญสิ่งของเข้าไปถวาย องค์ พระประธานซึ่งน่าจะเป็นเทวรูปเนี่ยแหละครับ ซึ่งคงจะอยู่ใน ห้องคันคฤหะของพระปรางองค์นี้ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ที่ยังสมบูรณ์อยู่เนี่ย ตรงส่วนนี้ก็จะอยู่ภายในตัวของอาคารครับ วัดเจ้าพราหมณ์ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมาจนถึงช่วงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา มีเอกสารชาวต่างชาติฉบับหนึ่งเป็นของกัปตันเรือชาวสกอตแลนด์ที่ชื่อว่าอเล็กซานเดอร์แฮมิลตันแม้จะเป็นชาวสกอตแลนด์แต่เขาก็เป็นกัปตันที่มาในนามของเรือสินค้าจากอังกฤษครับ กัปตันแฮมิลตันได้นำเรือบรรทุกสินค้าของอังกฤษเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาในปีคริสตศักราช 1718 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ และได้บันทึกเรื่องราวต่างๆมากมายเกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันบันทึกของเขาถูกตีพิมพ์เป็นหนังสือชื่อ Account of Pegu and the Voyage to Cambodia and Siam in 1718 ในตอนหนึ่งของบันทึก เขาได้เล่าถึงการได้เข้าไปเยือนวัดแห่งหนึ่งไว้ ความว่า ข้าพเจ้าได้เข้าไปในวัดใหญ่โตทีเดียวแห่งหนึ่ง ซึ่งสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ละด้านมีรูปปั้นบูชาจำนวน100 องค์ รูปบูชาเหล่านี้ประดิษฐานอยู่ในช่องที่เจาะลึกเข้าไป หรือช่องที่เจาะมีลักษณะคล้ายโดมบนฐานสูงจากพื้นดินราว4 ฟุต เทวรูปเหล่านี้มีรูปเทพธิดามากกว่ารูปเทพบุตร รูปบูชาทั้งหมดอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิ รูปบูชาเหล่านี้มีจมูกแบนและเล็ก ใบหน้ายาว หูใหญ่ มีเครื่องประดับตกแต่งบนศีรษะหนาแน่นและนูนออก รูปบูชาทั้งหลายตั้งเรียงรายในช่องโดมเหล่านั้น หุ้มทองคำแผ่น มีขนาดโตเท่ากับคนธรรมดา ชายหญิงที่เติบโตเต็มที่แล้วจะต่างกันในวัสดุที่ใช้ปั้น พระภิกษุหลายรูปบอกกับข้าพเจ้าว่า รูปบูชาบางองค์ทำด้วยทองคำแท้ บางองค์ทำด้วยเงิน ซึ่งไม่มีแร่ผสมเลย บางองค์ทำด้วยทองแดง บางองค์ทำด้วยทองเหลือง บางองค์ทำด้วยดินเผา ถ้าจะดูจากเกณฑ์การตกแต่งที่มากน้อยต่างกันแล้ว ก็ยากที่จะรู้จักสุภาพบุรุษในคราบคนขอทานด้วยเครื่องแต่งตัว หรือมิฉะนั้นก็ยากที่จะรู้จักสุภาพสตรีในเสื้อชุดผ้าชั้นดีที่สวมอยู่ วัดที่กัปตันชาวสกอตแลนด์ผู้นี้บันทึกไว้ เขาไม่ได้ระบุชื่อครับ แต่ในหนังสือของเขากลับมีภาพสเก็ตประกอบเอาไว้ด้วย ภาพนี้เป็นภาพของอาคารวัดที่มีลักษณะเป็นแท่งโดมสูง ติดกันกับอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทั้งยังมีคำบรรยายประกอบเอาไว้ว่า วัดพระพราหมณ์ที่ยอดสูงสุดของปรางค์หุ้มด้วยทองคำแม้ภาพสเก็ตจะให้รายละเอียดที่ไม่ตรงกันนัก แต่ก็สันนิษฐานได้ว่า ผู้วาดนั้นไม่ได้เห็นวัดด้วยตาของตนเอง แต่วาดจากคำบอกเล่าอีกที เพื่อนำมาประกอบในหนังสือ แต่อย่างไรก็ตาม โครงสร้างของปรางค์ประธานที่ติดชิดกันกับอาคารสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้น กลับตรงกันกับวัดที่เขาระบุชื่อว่าวัดพระพราหมณ์ ซึ่งก็คือวัดเจ้าพราหมณ์ในปัจจุบันนั่นเอง ก็เห็นนะครับว่าในภาพสเก็ตที่อยู่ในหนังสือบันทึกของอเล็กซานเดอร์แฮมิลตันเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นเป็นภาพของอาคารเนี่ยที่วางอยู่ติดชิดกันกับพระปรางค์เลย นะครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะ ที่คล้ายๆกันมากๆเลยกับวัดเจ้าพราหมณ์แห่งนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ในภาพสเก็ตนั้นนะก็มีการระบุชื่อด้วยเขาเขียนเอาไว้ว่าวัดพระพราหมณ์ครับ ซึ่งก็มีความใกล้เคียง กับชื่อวัดเจ้าพราหมณ์เช่นเดียวกัน แล้วก็ในคำบรรยายของภาพนะครับ ก็จะบอกว่าบนยอดของพระปรางค์นี้นะครับ มีการหุ้มทองคำอีกด้วยครับ แล้วก็ตรงด้านหลังของปรางเนี่ยนะครับ ก็จะมีการเป็นก่อเป็นอาคารนะครับ ถ้าจะดูจากพื้นเนี่ย มันก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับ มันจะมีช่องๆอยู่ที่พื้น เหมือนเป็นห้องอะไรสักอย่าง นะครับ อาจจะเป็นห้องที่ประดิษฐาน พวกเทวรูปหรือเปล่า นะครับอาจจะมีเทวรูปหลายๆองค์ ประดิษฐานอยู่ในช่องนี้นะครับ ก็ถ้าบันทึกของอเล็กซานเดอร์แฮมิลตันนะครับ ไม่ผิดพลาด ว่าเป็นวัดเจ้าพราหมณ์แห่งนี้นะครับ ก็อาจเป็นไปได้เลยทีเดียวครับว่า ตรงรอบๆของปรางเนี่ยจะมีการประดิษฐานเทวรูปต่างๆเอาไว้มากมาย ดังที่ปรากฏเอาไว้ในบันทึก ที่เขาเขียนเอาไว้นะฮะ เนื่องจากที่นี่ มีขนบการสร้างแบบปรางเขมร จึงน่าจะเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู ซึ่งมีอายุแรกสร้างถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น แต่ด้วยความที่ไม่มีในเอกสารใดระบุถึงประวัติที่ชัดเจน ผมจึงมีข้อสันนิษฐาน2ข้อดังนี้ครับ 1. วัดนี้สร้างในช่วงต้นกรุง ช่วงรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือในสมัยสมเด็จพระราเมศวร ซึ่งถือเป็นราชวงศ์ละโวอโยธยาที่มีขนบธรรมเนียมจารีตแบบเมืองพระนครหลวง ของกรุงกัมพูชาที่ถ่ายทอดมายังละโวก่อนที่ขนบนี้จะเผยแพร่เข้าสู่อโยธยาตั้งแต่ในรัชสมัยที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่1ทรงสถาปนากรุง หรือข้อสันนิษฐานที่2ซึ่งผมคิดว่ามีความเป็นไปได้มากกว่าก็คือวัดนี้สร้างในช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2เจ้าสามพระยา ซึ่งผมคิดว่าช่วงของเจ้าสามพระยานี้ เป็นรัชกาลที่มีการพัฒนาที่ดินในตัวพระนครกันอย่างเต็มที่ ทั้งยังมีการทำสงครามขยายอาณาเขตครั้งใหญ่ มีการกวาดต้อนผู้คนเข้ามาเป็นกำลังในพระนครกันอย่างมากมาย หากพื้นที่ริมคลองประตูข้าวเปลือก คือพื้นที่เมกะโปรเจกต์ของราชวงศ์สุพรรณภูมิ ที่ริมคลองฉากไกลใหญ่หรือคลองท่อนี้ ก็คงเป็นพื้นที่สำหรับเชลยจากพระนครหลวงของกรุงกัมพูชา ที่ถูกกวาดต้อนมาเมื่อครั้งที่อยุธยาพิชิตพระนครหลวงได้ เพราะว่าที่ริมคลองท่อนั้น ปรากฏวัดที่มีสถาปัตยกรรมแบบเขมรถึง2แห่ง คือวัดส้มและวัดเจ้าพราหมณ์ อีกทั้งยังปรากฏชื่อวัดแก้วฟ้าตรงด้านหลังวัดอุโบสถ วัดแก้วฟ้านี้ปัจจุบันเป็นวัดร้างที่ไม่เหลือซากใดๆแล้ว แต่ชื่อวัดนั้นสอดคล้องกับบุคคลที่ชื่อเจ้าแก้วฟ้า บุตรของเจ้าพญาแก้ว เจ้านายเชลยเขมรที่ถูกกวาดต้อนมา และก่อการกบฏจนถูกจับประหารชีวิต ในพงศาวดารฉบับปลีก กล่าวเอาไว้ว่า สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2เจ้าสามพระยา ทรงพระราชทานอภัยโทษแก่เจ้าแก้วฟ้า เพราะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกบฏ แต่ทว่าเจ้าแก้วฟ้าไม่อยากอยู่โดยมีคนครหาว่าเป็นบุตรของกบฏ จึงขอตายตามบิดา เจ้าสามพระยาจึงประหารท่านตามคำขอ ดังนั้นผมจึงสันนิษฐานว่า วัดแก้วฟ้าตรงริมคลองฉากไกลใหญ่นี้ น่าจะเป็นวัดที่สร้างอุทิศแด่เจ้าแก้วฟ้าผู้นี้ วัดส้มนั้นมีร่องรอยของขนบความเป็นเขมรอยู่ตรงปรางประธาน กับตัวอาคารวิหารที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ซึ่งไม่หันไปทางเส้นทางคลองแบบขนบอยุธยาสมัยหลัง ส่วนลวดลายอันวิจิตรที่ปรากฏบนปรางประธาน น่าจะเกิดขึ้นหลังการบูรณะใหญ่ในช่วงหลัง ซึ่งอาจมีการแปลงให้เป็นวัดพุทธในภายหลังด้วย จากสิ่งที่กัปตันแฮมิลตันบรรยายไว้ว่ามีเทวรูปเทพธิดามากกว่าเทพบุรุษ ซึ่งก็สอดคล้องกับการขุดพบเทวรูปพระลักษมีตรงด้านหน้าขององค์ปราง ประกอบกับแท่นพิธีด้านในที่ต่อเชื่อมกับห้องคันคฤหัสถ์ขององค์ปราง จึงเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีว่า สถานที่นี้เป็นเทวสถานที่ใช้ประกอบพิธีบูชาเทพเจ้าฮินดูมาก่อน และอาจจะมีการผสมผสานความเป็นพุทธมหายานแบบเขมรที่ถูกใช้ต่อเนื่องมาจนถึงอยุธยาตอนปลาย ดังนั้นพื้นที่ริมคลองฉากไกลใหญ่ จึงน่าจะเป็นพื้นที่ของบรรดาเชลยเขมรที่เข้ามาอยู่ตั้งแต่ช่วงรัชกาลของเจ้าสามพระยา แต่เมื่อกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงแก่หงสาวดีในปีพุทธศักราช 2112 ไปจนถึงการประกาศอิสรภาพ พื้นที่ตรงนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลง มีการสร้างวัดเพิ่มขึ้น ทั้งยังขยายเป็นพื้นที่ตลาดการค้าที่สำคัญในพระนคร ส่วนชุมชนพราหมณ์ฮินดูในพระนคร ก็มีการขยายตัวไปอย่างจุดอื่นๆ เช่น ตรงศาลพระการ และตรงเทวสถานเสาชิงช้าริมถนนชีกุล ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงในช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ดังนั้น จึงมีเพียงวัดเจ้าพราหมณ์เพียงวัดเดียว ที่ยังเป็นตัวแทนของเทวสถานฮินดู บนพื้นที่ริมคลองฉากไกรใหญ่ ซึ่งก็มาปรากฏหลักฐานในภาพวาดและบันทึกของชาวต่างชาติในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ และวัดนี้คงใช้งานอย่างต่อเนื่องมาจนจวบสิ้นกรุงศรีอยุธยา